ก่อนก็จะกินต่ออ่ะ นิกรปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
นี่ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
พอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะ